นี้จะเป็นการจุด วิดบึ้ม เราจะมาสอนวิธีการจุดวิดบึ้มกันนะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำชนวนให้มันจุดได้ก่อน สกอตเทปตัวนี้นี่ไม่ต้องเอาออกนะครับ ถ้าเอาออกนี่ผิดพลาดนะครับ ใช้มือข้างที่ถนัด มือข้างที่ถนัดนะครับ ถือถือพลุ มือไม่ถนัดจุดไฟแช็กอย่างนี้นะครับ
ไปไกล
จุดแล้ว แล้วรอจนมันฟู่นะครับ โอ้ยพอมันวีดแล้วปล่อย <laughs> อันนี้ไม่ปังอ่ะ
ๆเอาอีก
พอแล้วพอแล้ว เนี่ยเนี่ยเขาเดินขายแถวๆเนี้ยครับ ที่มีแบบมีตะกร้าที่ที่ท้องอะครับเต็มเลย เอาเอาไปอันนึงก็ได้ครับ แบ่งแบ่งกัน <laughs> อ๋อได้ครับ